คนใต้เขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่แล้วนะคะเหลือแค่ท่านทำให้เขามีกินมีใช้เท่านั้นเองดังนั้นการปลดล็อกศักยภาพภาคใต้ ท่านฟังนะคะ ท่านต้องทำบนพื้นฐานของทรัพยากรท่านต้องทำบนฐานวัฒนธรรมและเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ท่านประธานคะการจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากได้อย่างให้เกียรติไม่เบียดเบียนศักดิ์ศรีเขาเนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องคิดโครงการใหญ่โตเวอร์วังอลังการแล้วมานั่งฝันลมๆแล้งๆนะคะ ว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับเศษเสี้ยวผลประโยชน์จากโครงการเหล่านั้นแต่ท่านต้องมียุทธศาสตร์การพัฒนา ที่มองประชาชนจะได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน หลายครั้งค่ะดิฉันเป็นคนใต้ได้ยินเสมอค่ะเขาบอกภาคใต้โดนกลั่นแกล้ง ภาคใต้โดนคำสาปถ้าไม่เลือกพรรครัฐบาลพรรคหนึ่งเขาก็จะไม่เอางบประมาณและทรัพยากร มาบริหารจัดการและพัฒนาให้ หรือนี่อาจจะเป็นเหตุผลให้พรรคร่วมรัฐบาลน้องใหม่ท่านตัดสินใจที่ไปร่วมรัฐบาลเพื่อหวังเพียงเพราะงบประมาณและทรัพยากรมาพัฒนาพื้นที่ ถ้าท่านคิดแบบนี้เนี่ยผิดเรื่องผิดราวไปหมดเลยนะคะ เพราะว่า เหตุผลเดียวที่ท่านสามารถที่จะพัฒนา ภูมิภาคของท่านได้ ท่านต้องผลักดันนโยบายกระจายอำนาจให้มันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ20 ปีก่อนคนใต้เขามีความหวังมากนะคะกับนโยบายกระจายอำนาจ แต่ประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็เห็นกันอยู่แล้วค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลทหารหรือรัฐบาลไหนก็ตามเข้ามามีอำนาจปุ๊บก็จะหวงแหนอำนาจเอาไว้ที่ส่วนกลางไม่ได้มีความจริงใจที่จะกระจายอำนาจเลย ท่านประธานคะ รัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ย ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้อะไรอีกอย่างหนึ่งและก็ตาสว่างว่าการที่วิพากษ์วิจารณ์เขาการที่ด่าเขาการที่พยายามจะพูดจาให้ร้ายเขาหรือที่คนใต้เขาเรียกว่านำรบเพื่อนเนี่ย สุดท้ายแล้วท่านก็แค่อยากไปร่วมรัฐบาลพอไปร่วมแล้วยังไงคะ ไปร่วมแล้วท่านก็ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้จะเสนออะไรของตัวเองเลย ไม่หือไม่อืออะไรเลยยอมไปหมดเลย แบบนี้บ้านดิฉันเขาไม่เรียกร่วมค่ะเขาเรียกพลอยพลอยเอาพลอยเป็นรัฐบาลกับเขาไม่ได้ร่วมเพราะถ้าร่วมต้องได้ผลักดันเรื่องตัวเองบ้าง สุดท้ายแล้วค่ะท่านประธานดิฉันในฐานะคนใต้นะคะคนใต้เขาถือกันมากมายค่ะเรื่องเกียรติเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องสัจจะวาจา ดังนั้นดิฉันคิดว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศและคนใต้เองอาจจะต้องคิดแล้วนะคะว่าท่านจะเลือกนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่มีสัจจะวาจาตรงไปตรงมา หรือท่านจะเลือกนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่เอาประชาชนมาบังหน้าแล้วสับปรับกลับไปกลับมาขอบคุณค่ะ